ปึ้งเข้าไป
ตอนสามคนข้อเสียมันเปิดยาก ตอนผมเล่นตัวแรกๆเลยใช่
สู้ระบบเขาไม่ได้
มันเยอะก็จริงแต่ว่า
เขาเซตดีกว่ามากพูดเลย ทุกอย่าง
ดูลมมันเยอะเขาจับเราเราไป
แป้ง18
พอเขาจับเราไปไม่เป็นเขาก็เหมือนจับ
ตีได้ฮะ
ไม่เหนื่อย
แต่โดนมัน
มันดู
ใช้เนี่ย
แต่แปลกนะเขาไม่ press เหมือนตอนเล่นกับไอ้คนนั้นเพราะว่าไอ้คนนั้น
เขา press แล้ว
เขา press แต่ว่าเราข้ามได้
ไม่เขา press
ลูกเดียวพอเรา
เขา press แค่ลูกเดียวเขาผ่าน
แต่เขา press ทีหลังนะ
เขามา press ทีหลัง
1 2 2ปุ๊บอะเราหลุด พอเราหลุดปุ๊บนี่
เขาเปลี่ยนแผนเลย
แมนในโซนก็จบ
เพราะเขารู้ว่าจับไม่ได้จับไม่อยู่
หลังแป้ง
ใช่เพราะเราแก้ press ได้ไง
องุ่นอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วไงว่าถ้าแก้ press ได้ครั้งเดียวเขาจะไม่เล่นแล้ว
เหนื่อยฟรี ใช้แรงเยอะเบส
เขาเห็นเราตกเขาก็รู้แล้วเราแก้มา เขาเลิกเลย
แต่เสือกมาโดนแมน
ตัวกลางปุ๊บ
เสือกมาโดน
เราแพ้ทาง
เสือกมาโดนแมนไง
ไม่ใช่หรอกคือเราไม่นี่เองคือพอบล็อกปุ๊บ พอ เล่นไม่ได้ปุ๊บ
คือจังหวะแรกไม่ได้
คือมันต้องมาตั้งใหม่ไงเข้าใจป่ะมันไม่
คือถ้าวิ่งวนไปเรื่อยๆชน
มันต้องหลุดสักทีนึงใช่ไหม
คือมันต้องรู้มันรู้ต้องรู้ด้วยกันเว้ยเล่นแมนอ่ะถ้าเขาจับแมนเราต้องรู้ด้วยกันทั้งนั้นเองไม่มีอะไรหรอก ต้องรู้ด้วยกันทั้งทีม
มันไม่ใช่แค่ว่ามึงจะสกรีนชั้นสองชั้นหลุดไอ้เหี้ย มันต้องหลายๆชั้นอ่ะ ไม่ใช่แค่สองสามชั้นอ่ะแม่งต้องสามสี่ชั้นอ่ะ มึงวิ่งสกรีนแล้ววิ่งไปสกรีนอีกคนสกรีนไม่เรื่อยๆให้มันหลุดอ่ะ นี่แบบปึ้งสองปึ้งเสร็จแม่งบอลวิ่งถึงห่วงแล้ว ลากอัดเข้าไปหาเขา
ช่วง quarter สองเขาก็ลนไปนั้นลนเป็นนิดนึงกันนะ ตอนช่วงเราเล่นได้อะ quarter สองอะ
แต่สติเขากลับมาเร็วมากเลยสติเขากลับมาเร็วมาก
เขาเปลี่ยนใครได้เขาเปลี่ยนใครก็ได้ไง คือเขาเปลี่ยนตัวเลือกได้
ใครดูรถเราออกได้เลย
ใช่
สติเขาดีมาก
เขามา10ตัวถูกปะ ตำแหน่ง
แม่งเวียนได้หมดอ่ะ
10ตำแหน่งอ่ะ
ตัวเขาเวียนได้หมด
10ตำแหน่งเขาเล่น
อ่ะเข้าใจปะอย่างไอ้เรื่องออกปุ๊บเนี่ยกูแบบ
คิดหนักแล้วอ่ะมัน
แผนแล้วมันไม่เท่าใจภูมิอยู่วะ
แผนแล้วมันไม่เท่ากัน
เขาเรียกอะไรนะเหมือนตัวแท้งหายอ่ะ เหมือนตัวแท้งอารมณ์ตัวแท้งตายแล้วที่เหลือเป็น carry กับ mage
อ๋อต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจ
เอาแล้ว
อยู่ข้างหลังอ้าวแท้งตาย mage กลับ
fighter พี่ผมเป็น fighter ได้ไหม
อารมณ์แบบที่เหลือแล้วเฮีย
พี่ผมเป็น fighter ได้ไหม
โอ้เดียวตายเลย
เนี่ยแบบเล่น ไก่เป้อะตัวแท้งเล่นค้อนไอ้ฟันอยู่ดีค้อนหายขึ้นไปดานเลน กลับมาเอาชิบหายพวกมึงตีว่าไอ้เหี้ย แล้วเป็นแท้งหนึ่งเดียวของทีมแล้วพวกกูทำไง
เฮ้ยชี้
ตรงนี้เลยปะล่ะ
เล่นกันมันแม่งแข็งนะเว้ย แข็งนะแข็งนะ
เล่นดีนะเว้ย
แต่ว่า
เล่นดีนะเว้ยมึงดูมันการสุดเลยนะเว้ย
ก็มันยังฟิตไงเด็กมันฟิต
เด็กอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เบอร์13
กล้าเล่นกล้าเล่นแล้วกันมันก็
เบอร์13เหมือนกันดี
คือวันนั้นที่กระชับมิตรก็คือเล่นไม่ได้ง่าย
ที่ไปรับ
เฟลดิพี่
แม่วันนั้นที่ไปรับที่โรบินสันคนนี้เหรอ
อะไรคนไหนพี่เฮ้ยพี่ก็ต้องมันต้องมีสับเปลี่ยนกันบ้าง
โอ้โหมึงกล้าพูดกูถ่ายวิดีโออยู่ในเป้
อ้าวไอ้เป้
ถ่ายรูปไอ้ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไอ้เหี้ยถ่ายเป็นวิดีโอด้วยนะเนี่ยทั้งภาพทั้งเสียงเลย
ชื่อใครไอราดาอยากรู้มากเลย ลูกพี่เติ้ลป่ะ
ชื่อร้าน ชื่อร้าน ร้านพี่โอมเขา ร้านพี่โอมเขาชื่อแต่ก่อนชื่อไอระดา
แม่งสับกรอบด้วย
สบายใจโทรศัพท์ให้ร้านได้เลย
อาชีวะนั่นดีอาชีวะใช่ไหมเนี่ย จบไหมครับ
พ่อแม่หมดแล้วนะ
แก้เพจสุดยอดหรอ
ผมอะนะ
อ้าวมึงไม่รู้ตัวเหรอมึงแก้เพจเป็นคนแก้เพจอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงยืนตรงนี้ป่ะตรงกลางป่ะ
ใช่
แล้วรับบอลใช่ป่ะนั่นแหละแก้เพจแล้ว
ไปโดนเขาตัดด้วย ผมไม่รู้เรื่องเลยผมลงไปเล่น
มึงไม่รู้เหรอว่าแผนเขาใช้อย่างนี้
ไม่รู้เลยจ้าผมลนไหม
ลน
ผมลนไหม
ไอ้สัส
ตอนแรก
แต่ถ้าปีมึงกลับ
ร่างกายมึงได้ปะทะหน่อยปุ๊บมึงก็จะตั้งสติของมึงเองได้
วันเนี้ยเดี๋ยวมึงมาซ้อมเนี่ยซ้อมยิงตรงเนี้ย
ไม่
จากเดิมไม่ปกติจากเดิมอ่ะมึงจับบอลได้มึงจะเคาะได้ขึ้นนะ
เขาไปเขาอยู่
วันเนี้ยมึงโล่งๆอ่ะปึ้งแล้วก็ยิงเลย
เขาไม่
วันเนี้ยมึงมีโล่งๆเลยปะเลยลูก
ไม่ลง
แต่ไม่ลงไง
มันไม่ลงเลย
คือปกติมึงเล่นกับพวกกูนี่ได้เอาได้เอาไงพวกกูเล็กไงสอง
โดนทิปไปลูกเดียว
เฮ้ยแต่มันทิปเขาหลายลูก
เออมันก็ทิปได้ แต่ช็อตนั้นมัน shot of the day จริง ๆ ไอ้เหี้ยติดแป้นไหนทัด
ใช่
มันก็ทิปติดแป้น
มันก็ทิปเขาติดแป้นนะ
เออ
เฮ้ยอย่าคุยดังเข้า
ไม่เป็นไรพี่
ติดแป้นนะ
วันนั้นนี่สื่อสารนี่ผมเฮียดังกว่านี้ตอนผมได้
อันนี้เหลือแต่บินไนเลยพี่
ว่าไปดูคลิปกูแม่งมีแต่คนร้องนิ้ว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 ไอ้สัส พอกูลากเข้าไปนิ้ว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  ช่วงนั้นกูวิ่งมากูไม่ได้
ผมเสียงผมนี่แหละนิ้วนิ้ว
กูไม่ได้ยินเสียงอะกูไม่ได้ยินอะไรของใครพูดหรอก คือกูเห็นช่องกูไปแล้วกูพุ่งเข้าไปแล้ว
ผมว่าเนี่ยนิ้วนิ้วเดียวไม่พอหรอก
เบอร์ 4เล่นดีเว้ย ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วเรา ข้ามโคตรดีอ่ะ
แม่นด้วย
ซ้ายครับ
ผมมีแต้มแล้วผมภูมิใจแล้วลูกเดียวพอ
แม่ที่แล้ว
ยิงเหี้ยด้วย
ใช่ลูกเหมือนจะไม่ลงเลยนะ
เออ
ลงเลย
ศูนย์
ยอด
ใครชนะ
เจอกับศูนย์เนี่ยแต่
ศูนย์ แต่เล่นดีเล่นดีลองดูจังหวะแม่งดี
มาเดินสายเลย
เคยเจอใช่ไหม
ไม่เขาบอกว่าพีเตอร์บอกว่า
4 แต้ม
เด็กสวนรถไฟ ต้องจับปีที่สวนรถไฟ
ใคร
นอนแล้วผม
เบอร์ไหน
เนี่ยผมกลับไปอาบน้ำ
เนี่ยมาคู่
แม่งสดชื่นอ่ะตี 2ทุกวันเลยทำงานเช้าก็ทำงาน
บาสเดินสายแม่งเก่งเร็วนะ เจอแต่คนใหม่
เมื่อกี้แบบ
เจ็บแล้วพี่
ต่ำกว่า
พรุ่งนี้ดิโอ้โหสาย10 กว่าวันเขาบอกว่าที่หน้า
เพชรไอ้เพชรไปไหนอ่ะ กลับมาเหรอ
เอาลูก
แหมอุตส่าห์ว่าพักครึ่งจะคุยอะไรหน่อย
คุยอะไรอีกวะ เข้ากล้องเนี่ย
ม่อนน้องมัว
ฮะก็พักครึ่งคุยไง
พี่จะให้มันถ่าย
น้องมันนะ
ลูกมันไอ้สัตว์
เนี่ย
จะถามอะไรเนี่ย
เพื่อนหรือน้อง อายุเท่าไหร่แล้ววะ
น่าจะ
ไอ้ที่อุ้มอยู่นี่ใคร แม่ดูช้าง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  เงียบกิ๊บ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า มาหลอก
กลับแล้วลูก
ยัง
หิวเนี่ยพวกเนี้ยโตรู้เลยแต่สภาพเนี่ย เออมึงได้คิดได้ยังไงเนี่ย
เหนื่อย
เหมือนได้ไอ้เหี้ย
ถ้าน้องมันตัวใหญ่ผมว่าเหนื่อยนี่มันตัวเล็ก
มันเล่นได้นะมันมีแรง
มีแรง
แต่มันต้องแรงกว่านี้ต้องแรงกว่านี้หน่อย แรงไม่พอ
เนี่ยเล่นดีที่ผาย เนี่ยเบอร์ 2เบอร์ 4เล่นดี
คือตอนแรกกูคิดว่าเล่นดีแต่ดูไปดูมาดู2แมตช์แล้วมี step เดียว ยูโรทุกลูก ถ้ามึงดักยูโรก็
ไม่หรอกมันเจอเลเวลมันไม่นี่กว่ามันน้อยกว่านี้ มันต้องเจอเลเวลสูงๆอาจจะไม่ผ่าน แต่ basic เขาดีเลยลากบอลพาบอล
ลากบอลเนียน
จำยิงแม่นเลย
ว่างไม่ได้เลยว่างเป็นดีว่างเป็นดี หนุกอะพี่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
กระเทยขี่เข้ามาหากูถึงบ้าน
ฮะ
กระเทยอะ
ใช่เหรอพี่
พี่เมฆเขาสายกระเทยสายเหลือง
พี่เมธเอาจริง
เออขี่เข้ามาแถวบ้าน